สวัสดีค่ะชาวสวนมันสำปะหลังทุกๆท่านค่ะ ชาวสวนมันสำปะหลัง โคราช โซแววขาดทุนปุ๋ยแพง ค่าแรงขึ้น ซ้ำซากราคาตกวอนรัฐบาลเร่งช่วยเหลือ ขณะที่ลานมันต้องหยุดชะงัก ชั่วคราวเกษตรกรไม่มีหัวมันขาย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไร่สวนมันสำปะหลังของนางทองยุ้ยแสนใหม่ อายุ หกสิบเจ็ด ปี เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยนางทองหยุ่นได้ใช้เงินกว่า สองแสน บาท ลงทุนปลูกมันสำปะหลังไว้ทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ กำลังอยู่ในเขตช่วงเพาะซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตในระหว่างเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้า อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ราคามันสำปะหลังปัจจุบัน อ้างอิงจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทย ณ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่าราคามันสำปะหลังที่รับซื้อจากเกษตรกรในพื้นที่ จังหวัดนครราชสีมา อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งบาทจุดแปดสิบ สตางค์ถึง สองบาทจุดสิบห้า สตางค์ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่แล้ว จะเห็นได้ว่าเวลาปลูกมันสำปะหลังนั้นตกลงอย่างมาก เกษตรกรเล่าว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ราคามันสำปะหลังในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ที่กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบ ถึง สามบาท จุดยี่สิบห้า สตางค์ และนอกจากราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำแล้ว เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังยังได้รับผลกระทบจากต้นทุนการเพาะปลูกที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งราคาแรง ค่าปุ๋ย ยาฆ่าแมลง จึงทำให้เกษตรกรหวั่นใจเกรงว่าจะส่อแววขาดทุนหากสถานการณ์ราคามันสำปะหลังยังเป็นอยู่อย่างนี้ โดยนางทองยุ่นกล่าวอีกว่าพื้นที่เพาะปลูกมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่เป็นพื้นที่ตนเช่าที่มาในราคาไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับผู้ให้เช่า จึงอยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ด้วยการเข้ามาดูแลเรื่องราคาปุ๋ยและราคาปรับซื้อให้สูงขึ้น ขณะเดียวกันนายสมชายศรีตระกูล เจ้าของลานมัน โรงงานสหชัยพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่า ลานมันหลายแห่งต้องหยุดชะงักปิดลานชั่วคราว เนื่องจากเป็นช่วงฤดูเพาะปลูก หัวมันของเกษตรกรยังไม่โตเต็มที่ได้เปอร์เซ็นต์แป้ง จะต้องรอไปจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาปี ราวเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนเมษายน เกษตรกรจึงจะขุดหัวมันมาส่งขายให้โรงงานได้ ทางโรงงานจึงเปิดรับซื้อหัวมันอีกครั้ง โรงแป้งขนาดใหญ่ที่ทำสัญญาเอาไว้รับออเดอร์มากแล้ว จำเป็นต้องใช้หัวมันมาผลิต กลับไม่มีวัสดุดิบหัวมันในช่วงนี้ มาฟังกันว่าราคารับซื้อหัวมันสำปะหลังสดณโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอเมือง เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทสิบสตางค์ถึง สองบาทห้าสิบสตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา หนึ่งบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึง สองบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม อำเภอปักธงชัย เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า จะอยู่ในราคา หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ อำเภอสีคิ้ว สองบาทยี่สิบสตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ อำเภอหนองบุญมาก เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดยี่สิบสตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ อำเภอคอนบุรี เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดสามสิบห้าสตางค์ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดศูนย์ห้าสตางค์ค่ะ ต่อมาอำเภอเสิงสาง แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดยี่สิบสตางค์ถึง สองบาทจุดหกสิบสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา หนึ่งบาทจุดแปดสิบสตางค์ถึง สองบาทจุดสิบสตางค์ค่ะ อำเภอด่านขุนทด แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดห้าสิบห้าสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดศูนย์ห้าสตางค์ค่ะ มาอำเภอขามทะเลสอนะคะ เชื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดสามสิบสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้า จะอยู่ในราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ค่ะ อำเภอชุมพวง แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดสี่สิบห้าสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดศูนย์ห้าสตางค์ค่ะ อำเภอบัวใหญ่ แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทจุดสี่สิบสตางค์ค่ะ เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในราคา สองบาทค่ะ มาดูว่าราคากากแห้งนี้จะราคาเท่าไหร่นะคะ ราคากากแห้งจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมือง จะอยู่ในราคา สองบาทจุดสี่สิบ ถึง สองบาทจุดห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ราคามันเส้นณโกดังผู้ส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยุธยานครหลวง ท่าเรือบางไทร จะอยู่ในราคา หก บาทถึง หก บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ อันนี้สำหรับมันเส้นนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ